สวัสดีผู้ชมที่น่ารักทุกคนนะคะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง NG พากย์มังงะค่ะ และก่อนจะไปติดตามรับชม ฝากติดตามเพจผู้แปล แมวเหมียวลองแปลค่ะ ฝากติดตามผลงานการแปลทางเพจด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยค่ะ หอ ดอกไม้เหล่านี้คือ แล้วก็เป่าเอ๋อใบหน้าของเจ้าเหมือนจะดีขึ้นกว่าแต่ก่อนใช่หรือไม่ ฮะ เออ ท่านแม่ เพราะหมู่นี้ข้าทำความดีมากขึ้น ท่านเซียนเลยสอนคาถาแก่ข้าเจ้าค่ะ ซึ่งสามารถทำเครื่องหอมและสิ่งเสริมความงามได้ ฝึกสูง ท่านแม่ลองใช้น้ำค้างที่สกัดจากดอกไม้นี่สิเจ้าค่ะ <laughs> เบ่งบาน เบ่งบาน หอ โอ้สวรรค์ข้าไม่เคยได้กลิ่นหอมอย่างนี้มาก่อนเลยในชีวิต เหมือนดั่งเทพธิดาบุปผามาเยือนยังโลกมนุษย์เลยนะ เป่าเอ๋อถ้านำน้ำค้างนี่ไปขายตามร้าน เครื่องประทินผิวในเมือง รับรองได้เลยว่าจะต้องขายได้ราคาดีอย่างแน่นอน อืม ข้าก็คิดเช่นนั้นเหมือนกันเจ้าค่ะท่านแม่ ถ้าหากข้าหาเงินได้ ก็สามารถจะตอบแทนบุญคุณท่านทั้งสอง เสียดายยังขาดเมล็ดพันธุ์ดอกไม้ที่จำเป็นบางชนิด เป่าเอ๋อที่น่ารักของแม่ ก็แค่ดอกไม้ไม่ใช่หรือ เจ้าต้องการดอกไม้อะไร พรุ่งนี้เช้าแม่จะเรียกบรรดาพี่ๆของเจ้า ขึ้นเขาจีเย่าไปขุดหามาให้ <laughs> นอกจากนี้ข้ามีเรื่องอยากจะขอร้องท่านแม่เจ้าค่ะ อะไรหรือ สัญญาขายตัวเป็นทาสของเจ้าเด็กใบ้เจ้าค่ะ ข้าอยากหาจังหวะดีๆ คืนมันให้แก่เขาเจ้าค่ะ หอ กลางคืน ค่อยๆย่อง ค่อยๆค้น หาไม่เจอ สัญญาไม่ได้อยู่ที่นี่ หรือว่าจะอยู่ที่เรือนหลัก ฝึบ พลิกตัว เอ๊ะ ฝึบ ยื่นมือ ฝึบ ชะงัก หญิงชั่วผู้นี้ทรมานข้ามาครึ่งปี จู่ๆก็เปลี่ยนแปลงตัวเองได้อย่างไรกัน นี่ข้ามัวลังเลอะไรอยู่ ปล่อย กึก เพื่อสัญญาขายตัวเป็นทาส ข้าจะปล่อยเจ้ามีชีวิตรอดอีกสองสามวัน แย่แล้วเกิดเรื่องใหญ่แล้ว จะตะโกนอะไรนักหนาฮะ เรียกวิญญาณหรืออย่างไร เจ้าไม่เห็นหรือว่าพวกเราสองแม่ลูกกำลังยุ่งกับการปลูกดอกไม้กันอยู่ เอ๊ะ พี่สะใภ้เกิดเรื่องใหญ่แล้วเจ้าค่ะ ลูกชายและพวกผู้ชายในตระกูลท่านพบแมวตัวใหญ่ในเขาจีเย่าเจ้าค่ะ หา อะไรนะ ขอบคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนนะคะ ที่ติดตามรับชมรับฟังมาจนจบค่ะ และอย่าลืม คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง NG พากย์มังงะด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี ต่อไปค่ะ